ของบุญยิ่งใหญ่
Kirati Showtime โดย กีรติเกษมเศรษฐสิริ
โอ้โหเล่น Last Train ถ้าแบบ Last Train to London เออนะนะ Last Train to London แล้วก็ยาวค่ะ เอาหัวออกเลย ดนตรีมัน work ดี อะไรนะ เออแต่คิดไม่ออกอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะ สละใช่ไหม อืม หวานอยู่ สละ มันเหมือนเพลงเพลงหนึ่ง ในปากซีดเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ กินก๋วยเตี๋ยวไก่เพิ่งเสร็จ เพราะติขี้เกียจแต่งหน้า ร้อน เหงื่อไหลไคลย้อยไม่เอาล่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์นะปล่อย คือเป็นตามปกติเป็นคนไม่แต่งหน้าอยู่แล้ว เวลาแต่งหน้าก็จำหน้าตัวเองไม่ได้นะ เวลาแต่งหน้าเนี่ยจำหน้าตัวเองไม่ได้ เฮ้อ มีครั้งหนึ่งตอนตอนที่ติไปแต่งหน้า แล้วช่างเขาเอา อะไรเนี่ยกรีดตาติน้ำตาแตกน้ำตาแตนมาติ ช่างเขาเลยบอกว่านี่แสดงว่าพี่ไม่เคยไม่เคยเขียนใต้ตาเลยใช่ไหม แค่เขาไปแตะท่านนั้นน้ำตาไหล เพราะไม่แต่งหน้าติเป็นคนไม่แต่งหน้า เห็นคนแต่งหน้าเขาแต่งดีนะอยากจะแต่งด้วยแต่พอไปรำเนี่ยโอ้โหมันไม่ไหวอะ คือบางคนใส่ตรงนั้นใส่ตรงนี้ใส่คอนซีลนะคอนซีลเลอร์ใช่ไหมแต่งนู่นแต่งนี่โอ้โห จะบอกคุณตุนหัวเอ้ยกว่าจะแลบได้นอนฉันต้องมานั่งเช็ดเครื่องสำอางอ้าว กินแล้วก็ควรลงคอเหมือนกันนะเนี่ย มันมันใหญ่ อ๋อ มันเป็นอมหวานนะเมื่อฟังไอ้ชม หอของขยะไม่มี เจอแล้วนี่ไง เอ้ย อุ้มฟูอุ้มฟู หน้าทุเรียนได้กินทุเรียนนะ โอเค เห็นก็จบละสิบสามแล้วนะคะบ๊ายบาย